ฟ้าดินไม่เข้าข้าง ตกระกำลำบากไร้คนจ้างงาน ชีวิตล่าสุด โจ จิรายุส พี่ชายเจ เจตริน คบเจ็ดนางเอกไปไม่รอดสักคน พลิกชีวิตขับวิน เคยเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆในช่วงยุคปลาย 80 ยุค 90 สำหรับโจ จิรายุส วัฒนศิลป์ หรือที่วัยรุ่นยุคนั้นรู้จักเขาในนาม โจก้อง แห่งวงนูโว มีเพลงฮิตมากมายที่ยังคงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน เช่น สุดๆไปเลย ลึกสุดใจ ลืมไปไม่รักกัน จากนั้นเขาก็มีผลงานออกมาอีกหลายด้าน มีละครออกมามากมายกว่า 10 เรื่อง ผลงานล่าสุดได้มาทำงานสายพิธีกร เป็นกรรมการในรายการ Thailand Got Talent 2 ซีซั่น 2 และ 3 วันนี้เราจะพาไปย้อนวัยใส ในชีวิตช่วงวัยรุ่น ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา และประวัติการทำงานของเขา 10 ข้อทำความรู้จักโจ จิรายุส วัฒนศิลป์ นักร้องสมาชิกวงนูโว ที่โด่งดังในยุค 90 สมัยเรียนตั้งแต่มัธยม โจเป็นเพื่อนสนิทกับก้องสหรัฐสังฆปรีชา และจนถึงในปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่คบกันมาอย่างยาวนานทั้งเรียนและทำงานเพลงด้วยกัน กว่าครึ่งชีวิตเลยก็ว่าได้ โจเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิง จากการถ่ายแบบตั้งแต่ในช่วงปีพ.ศ. 2528 จากการชักชวนของทีมงานฝ่ายแฟชั่น นิตยสารลลนา นิตยสารที่โด่งดังอย่างมากในช่วงยุค 70-80 โดยการถ่ายแบบครั้งแรก ได้ถ่ายร่วมกับพี่สาวของเขาเอง คุณแจน จิตติมาวัฒนศิลป์ หลังจากนั้นมาโจก็มีผลงานถ่ายแบบออกมาอีกมากมาย ในหลายๆ นิตยสาร เช่น เปรียว ดิฉัน แพรว แพรว สุดสัปดาห์ และมีผลงานออกมาหลากหลายด้านทั้งการเป็นนักร้อง นักดนตรี นักแต่งเพลง นายแบบ นักแสดง และพิธีกร ด้านความรัก เคยคบหาดูใจกับสาวๆในวงการที่มีชื่อเสียงหลายคน เช่น ปวีณา ชารีฟสกุล ใหม่เจริญปุระ ลูกเกดเมทินี มาร์ติน มอรี แองจี้ เฮสติ้ง ไฮโซโม ณภัสนันท์ ปอภัคพร โดยโจให้เหตุผลว่าไม่อยากมีครอบครัว และไม่อยากมีลูกจึงได้เลิกรากันไป โจนูโวล่าสุด วางกีตาร์ชั่วคราว พักมาซิ่งสองล้อขอสวมเสื้อวินรับจ้าง เราเลยแอบส่องไอจีแอดโจ จิรายุส พบว่าหนุ่มโจใช้ชีวิตในวิถีไบเกอร์มานานเกือบทั้งชีวิต ทั้งขี่ท่องเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆ ขี่ออกกำลังกาย และลองสังเกตดูได้ว่ามอเตอร์ไซค์แต่ละคันของหนุ่มโจนั้นไม่ธรรมดาเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ